สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของนิสสัน Navara นะครับเป็นล้อขอบ 16 นะครับเป็นตัว NP 300 ล้อตัวนี้มันจะมีตัวที่เป็นตัว standard กับตัวสูงที่เขาเรียกกันว่า Caliber นะครับมันลายเดียวกันเลยต่างกันที่ความกว้าง นะครับ Navara ไม่มีสเปค5รู Navara มีแต่6รู นะครับมันจะมีแค่กว้าง6นิ้ว กับกว้าง7นิ้วที่เป็นแคลิเบอร์มันต่างกันแค่นั้นตัวเตี้ยตัวสูงล้อมันต่างกันแค่นี้ ตัวนี้ผมดูด้วยสายตามันเป็นล้อตัวเตี้ย นะครับกว้าง6นิ้วแต่สามารถใส่ตัวสูงได้นะอย่างที่ผมบอกมันมี6รูสเปคเดียว นะครับถ้าท่านอยากได้แบบไม่กินน้ำมันใส่ตัวสูงท่านก็เอาล้อหน้าแคบไปใส่ก็ได้ที่เขาเรียกกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีสัญลักษณ์นิสสัน นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบ16กว้าง6นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่55นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่55นะล้อแท้นะครับตัวนี้ 100% นะครับให้ดูก่อนเลย นะครับว่ากันด้วยน้ำหนักของรถกระบะโอ้ก็หนักอยู่นะล้อกระบะเขาถึงบอกมันแข็งแรง นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถนิสสันนาวาร่าเทอร่าได้หมดทุกคัน นะครับที่เป็น6รู 114.3 ก็คือว่าไงมัน6รูเล็กลากเลยตรงเนี้ย 114.3 มิลนะครับเพราะฉะนั้นนาวาร่าเลยใส่กับล้อรุ่นอื่นไม่ได้ นะครับบางทีท่านไปเจอล้อ6รูเหมือนกันเนี่ย ทำไมมันใส่ไม่ได้ก็มันไม่ใช่ล้อ 14.3 ที่เป็นของนาวาร่านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนาวาร่าหาล้อใส่ยากแต่ไม่ใช่ไม่มีนะแต่ถ้าผมแนะนำใส่ล้อเดิมดีสุดนะครับแข็งแรงและราคาไม่แพงด้วย นะครับสนใจสอบถามมาได้นะหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะระวังโดนแอบอ้างนะครับร้านเราตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ